โอเค
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้
ได้แล้วใช่ไหม
อ่ามาแล้วนะ
เอาเด็กๆหันมา
แก
แล้ว
มาเล่นกับเด็กๆอ่ะ
อุ๊ยอดเล่นแน่วันนี้ถ้าใครนั่งไม่เรียบร้อยนะ เอาเก็บปลายเท้าก่อนกติกาค่ะกติกาเขาบอกว่าให้เด็กๆค่ะ
นั่งตัวตรง
นี่ กติกาห้องเรียนค่ะนั่งให้เรียบร้อยเก็บปลายเท้า
บ้า
แล้วก็พูดคุยเสียงเบาๆ พูดไพเราะมีคำลงท้ายมีน้ำใจแบ่งปัน นะไหนดูสิคะไหนดูสิคะนั่งเรียบร้อยนั่งแบบไหน
ๆเก็บเท้านะ
ปึ๊บ อ่านั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงไหมคะ ตรงแล้วค่ะ ตรงแล้วครับเก็บปลายเท้าด้วยนะเก็บเท้าชุบ อ่า เอาละวันนี้ครูหมูก็มีพี่นิทานมาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะพี่ครูหมูมีพี่นิทานมาฝากด้วย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าตัวเลขทำอะไร เรามาดูสิคะว่าตัวเลขเขาทำอะไรกันอยากรู้ไหมคะ อยากรู้เรามาดูกันเลยค่ะ ช่วยครูหมูบอกครูหมูไม่บอกแล้วนะ เสียงโตแล้วนะช่วยครูหมูบอกด้วยนะ เดี๋ยวเล่มมันเล็กนิดนึง
แม่หน่อยขี่มด
อุ้ย เลขหนึ่งเขาทำอะไรคะ
ขี่มด
โอ้เขาขี่มดตอบดังๆอย่าไม่ได้ยิน
เย้
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไป เลขอะไรนะ
เลขอะไรเลขอะไรดูสิ
เลข
เลขสองขี่
เลขสอง
มด อ่ะปึ๊บ
เลข
ตัวสีอะไรอ่ะ
มีผม
อ่า
อ๋อ
เลขสามหวีผม เยี่ยมเลย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เลขอะไรอ่ะ อ๋อ
เด็กๆพูดด้วย
เลขสี่เขาทำอะไรนะ อ่าดมดอกไม้ใช่ไหมคะเชิญไหนดมดอกไม้แบบไหนดมให้ดูสิคะ อืมหอมชื่นใจ ไปนะเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งขับ
โอ้โห
อ๋อเลขอะไร
อ่า เลขห้าขับเครื่องบินไหนขับเครื่องบินแบบไหนขับหน่อยวุ๊บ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  ไปเลขต่อไปนะคะ ฮึบ เลขอะไรอ่ะ
เลขเก้า
เลขอะไรกินข้าว เลขอะไรกินข้าว
เลขห
เลขหกกินข้าวอ้ำอ้ำอ้ำไปนะต่อไปนะ
อุ้ยเลขอะไรอ่ะ
เอลจะเป่ากุไป
เป่า
แม่ปี
โอ้ เลขเจ็ดเป่าปีเป่าให้ดูหน่อย
เป่า
โอ้ทำไมเก่งในวันนี้ อ่ะไปนะ
เลข
เลขอะไรเอ่ย
เลข
อ่ะเลขแปดตี
อ๋อ
กลองนี่ต่อไป
เลขสิบจับป้า
ไปเลขอะไรอ่ะ
เลขสิบจับป้า
ไม่ต้องตะโกน
เลข เลขเก้านอนหลับไหนนอนหลับแบบไหน
นอนหลับนอนหลับ
นอนหลับแล้วนะเลขเก้าเขานอนหลับแล้วนะ เลขสุดท้ายเลขอะไรนะ
เลขสิบจับป้า
อ๋อเลขสิบ
จับ
จับ
ป้า
ปลา ไหนจับปลาแบบไหนเลขสิบจับ
จ้า
ปลา ละ
ป้า
พี่เลขสิบเขาบอกเขาพี่เลขหนึ่งกับเลขสิบเขาบอกว่าเขาไปก่อนนะบ๊ายบายเด็กนะเด็กๆบ๊ายบายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับพี่ ตัวเลขทำอะไรอีกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูหมูจะมาถามว่าตัวเลขเขาทำอะไรบ้างนะเด็กๆอย่าลืมนะคะ
ไปไหน อ่ะ
จ๋า น้องรันว่าอะไรคะ
เขาไปไหน
อ๋อ
เขาไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวพี่เลขหนึ่งพี่เลขสิบเขาไปพักผ่อนก่อนค่ะเขาอยากจะมาเจอกับเด็กๆวันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
โอ้เขาไปเขาบอกเขาขอไปพักผ่อนแล้วเด็กๆอย่าลืมนะว่าพี่เลขสิบเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เก็บตรงนี้ก่อนนะเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ไปไหนค่ะเขาวางตรงนี้ทุกวันนะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวครูหมูว่าก่อนอื่นหนูจะพาเด็กๆนะอย่างเงี้ยพอดีครูเอาอีเช้ามาแทรกหน่อยนึง เนาะอ่ะครูก็ว่าตามสภาพนะลูกนะอ่ะดูนะคะ อันนี้อ่ะ เช้าวันหนึ่งค่ะมีหญิงชราคนหนึ่งนะเขามีชื่อว่ายีเช้า เนี่ยคนนี้เขามีชื่อว่ายีเช้านะ วันนี้ยีเช้าก็ออกมานั่งข้างนอกค่ะเขามานั่งตากลมเย็นสบายเลยแล้วเขาก็อ้าปากหาวกว้างมากเลยค่ะ
เป็นตัวอะไรน่ะ
ขณะที่เขาอ้าปากนั่นเองค่ะ ก็มี มีอะไรนะมันบินมาตัวอะไร
โน้ต
นกใช่ไหมมันบินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บินมา
อุ้ย
ปึ๊บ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 เข้าไปในปากอีเช้าค่ะอีเช้าก็เผลอกลืนลงไป
นกบินมา
เอ้า อุ้ย
เฮ้ยมันไปอยู่ตรงไหนของอีเช้าเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ทรงชอง
อยู่ตรงท้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้
โทโตโท
อีเช้าก็ยังไม่ปิดปากอีกยังอ้าปากหาวต่อไปค่ะก็มีอีกตัวนึงนะอีกตัวนึงนะมาแล้วมาอยู่ตรงนี้ตัวไหนอะ
ตัวแล้ว
แมวเช้าอ้าปากแมวก็ ออเออเออจะให้แมวไปจับนกเออเข้าไปในปากเอาทำยังไง
แล้วก็ไปตรงท้อง
โอ้มันก็ลงแมวอะมันก็ลงไปในท้อง มันก็ไปดิ้นอยู่ในท้องของใคร ของคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อยายเช้า
เช้านี่นะ เนี่ยยายเช้าก็คิดหาวิธีแก้ปัญหา จะทำยังไงนะ ให้แมวกับนกมันออกมา
ด้วย
ก็กินตรงนี้ค่ะ
แมวกับ
ก็จับตัวอะไรกินเข้าไปอีกคะ
หมา
จับตัวอะไร หมาฮึบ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 เข้าไปในปาก นี่ก็
แล้วก็ลงท้องค่ะ
เดินลงไปไหน ไปอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ในท้อง
ไปอยู่ในท้องอีกแล้ว โอ้โห กินเยอะแยะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย นี่ตัวนึงนะ ตัวนึงนะ ก็บอกว่าให้ อันเนี้ยตัวอะไร
เสือ
อ๋อ ให้เสือไปจับแมวจับหมาจับนกนะ อ่ะลงไปลงไปลงไป ฮึบในปากแล้ว ก็ยังปิดปากอยู่ แล้วก็ไปอยู่ตรงไหนละ
เอ๊ะ
ไปอยู่ตรงไหนละคะ อยู่ในอะไรคะ
อยู่ในท้องของยาย
ในท้องของยายเช้าแล้วนะ แล้วตัวสุดท้ายค่ะ
เฮ้ย
ตัวสุดท้ายที่ยายเช้าจะให้ไปจัดการกับพวกสัตว์ต่างๆ ตรงนี้ให้ออกมาคือตัวอะไรคะ
บ๊ายบาย
ช้าง ไอ้ช้างต้องอ้าปากกว้างขนาดไหนลองอ้าให้ดูสิ ช้างมันเข้าไปได้เนี่ย โอ้ดูครูหมูอ้าปากกว้างมากเลย
อาปากใหญ่มาก
ช้างก็
อาปากแบบใหญ่มากเลย
ลงไปในปากของช้างยายเช้าค่ะ แล้วก็เช้าปิดปากโอ้ ไปข้างล่าง แต่สัตว์ต่างๆก็ไม่ไม่ออกมาเลยสักตัวหนึ่ง
ทำยังไงล่ะ
นอนหลับสบายในท้องของยายเช้าค่ะ
แล้วก็แมว
ทีนี้
แล้วก็
เดี๋ยวครูหมูชวนเด็กๆนับนะว่า ในท้องของยายเช้าอ่ะ มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว
ตั๊กแตนด้วย
หมูขยายออกมาหน่อย
อ่านับนะช่วยนับ
ลูกศร อ่ะช่วยนับหน่อยค่ะดังๆค่ะ
ห นึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย มีกี่ตัวนะ
แต่ก็มี
นี่นี่นี่ นี่มี เขียนไว้ก่อน มีห้าตัว เลขห้าแบบนี้เลยนะ
ว่า เหมือนเป็นหนึ่ง
นี่
ถูก
มีสัตว์ทั้งหมดห้าตัว ไหน ห้าตัวแค่ไหนชูนิ้วให้ครูหมูดูหน่อย
สู
ห้าแค่นี้ใช่ไหมชูสูงสูงอ่ะห้าแค่นี้ ไหนปรบมือให้ครูหมูฟังหน่อยห้าแค่ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าไหนสะบัดมือให้ครูหมูฟังดูหน่อยเท่าไหร่
สอง
หนึ่งสองสาม
น้องวานทำแล้ว อเล็กทำแล้ว
สี่ ห้า ไหนยืนขึ้นกระโด ให้ครูหมูดูหน่อยสิคะห้าห้าแค่ไหนอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
เอาหมุนเอวห้าครั้งหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สี่
ห้าอันนี้เด็กๆนั่งลงค่ะ
อ่านั่งล
และแล้ว
ง
ในเช้าเขาเผลอค่ะเขาเผลอกินน้ำเข้าไปแล้วเขาเผลออ้าปากกว้างมาก สัตว์ก็เลยกระโดดออกมาทีละตัว กระโดดกระโดดมาทีละตัว
อ้าวออกแล้วเหรอ
กระโดดออกมาทีละตัว กระโดดออกมาทีละตัว อุ้ย ไม่มีแล้วหายหมดแล้วใช่ไหมคะมีไหมคะ
ไม่มี
ในท้องในเช้าไม่มีสัตว์อยู่แล้วค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้า เข้าสู่กิจกรรมค่าจำนวนนะคะวันนี้ครูหมูพาเด็ก
อุ้ย
มารู้จักค่าจำนวน หนึ่งถึงสองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหมูก็พาแม่ไก่มาค่ะแปลงร่างเป็นแม่ไก่
นะคะ
แม่ไก่กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครูหมูนะ
อุ้ย
ตอนนี้เป็นน้องไก่ค่ะ นี่แม่ไก่กระพือปีกมาเลยค่ะ
อุ้ย
ก่อนอื่นนะนี่ครูหมูขออนุญาตเอาอุปกรณ์วางข้างๆนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะแจกให้คนละหนึ่งชุดนะคะ แอบไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ หนูสาธิตก่อนนะคะลูกเดี๋ยวเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ
เดี๋ยวเอาน้องเข้าไปนะเดี๋ยวไปออกนะ เด็กๆดูก่อนนะว่าครูจะทำอะไรก่อนนะ
เรียวมาแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนที่จะสาธิตนะคะเด็กๆช่วยครูหมูนับตัวเลขก่อนได้ไหมคะช่วยแม่ไก่นับตัวเลขก่อนได้ไหมคะอ่ะ เอาช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยดิ จ้าอ่ะ เด็กๆเด็กๆเวลาที่เรานับไม่ต้องดัง
เชิญเชิญ
ฟังก่อนฟังก่อนเราต้องใช้หูฟังนะเด็กๆเปิดหูกว้างๆเลขสองแบบนี้ อ่ะข้าไปนั่งใกล้ฟุกนั่งขยับใกล้ฟุกไปก่อนข้ามานั่งตรงนี้เพราะเขาจะนำเสียง
เบาเบาๆพูดเบาๆพูดเบา
จ้า เด็กๆเมื่อกี้เด็กๆยังนับได้ดีครูหมูยังชื่นชมอยู่เลยนะตอนที่ครูหมูสอนน่ะเด็กๆไม่เล่นกันได้ไหมคะครูหมูขออันนึงนะคะ
ๆไม่ตะโกนไม่ตะโกนนะคะ
อ่ะ เลขหนึ่ง
เออ
เราพูดเราพูดภาษาปกติค่ะลูกนะฟังครูหมูพูดนะเลขหนึ่งนี่คือภาษาปกตินะคะลูกอ่ะแล้วไม่ตะโกนเสียงดังเจ็บคออ่ะพร้อมค่ะเลข สองอ่ะเลข สามเอาช่วยตอบเลยเมื่อกี้ยังตอบเสียงดังเลย
เออ เอาไปเอามือเข้าไป เลข
เอาเกิดอะไรขึ้น
สี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก เดี๋ยวคุณหมูหยุดก่อน หยุดก่อน พร้อมหรือยัง ช่วยกันนับให้ครูปุ๋มกับคุณครูเหน่งฟังนะ พร้อม
ห้า
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
สอง
สอง สาม
สี่
เด็กๆช่วยนับหน่อยจ้า โอ้โหเมื่อกี้ยังนับเสียงดังเลย
ห
อ่ะ หก เจ็ด อ่า ไม่เป็นไร ชื่นชม เริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มได้ยินเสียงแล้ว ดีใจจังเลย สิบ โอ้โห เก่งมาก พอตอนไปๆเริ่มได้ยินเสียงค่ะ ชื่นชมนะคะ อ่ะ ต่อไปนะ ต่อไปนะ เอาละ คุณหมูก็จะสาธิตแล้วนะคะ นี่ ในมือคุณหมูมีอะไรอยู่คะ
อ่ามีอะไรคะ
มีอะไรอยู่ มีไข่อยู่นะ มีไข่อยู่ในตะกร้า มีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง เดี๋ยวช่วยคุณหมูนับก่อนนะคะ อ่ะ
อ่ะบอก
หนึ่ง อ่ะ ช่วยนับหน่อย น้องรามช่วยคุณหมูนับหน่อย น้องเชอพูดได้เลยค่ะ
ช่วยพูด
อ่า
ช่วยนับก่อน
ดีมาก ชื่นชม ยอดเยี่ยมเลย มีห้าฟองนะคะ มีห้าฟองเหมือนบนกระดานนี้เลย ห้าฟองนะคะ และทีนี้นะ เดี๋ยวคุณหมูจะแจกอุปกรณ์ตะกร้าไข่ให้เด็กๆคนละหนึ่งตะกร้าค่ะ แล้วคุณหมูจะชูตัวเลขขึ้นแบบนี้นะคะ
วีได้
เลขอะไรคะ อ่า เลขหนึ่งเด็กๆก็ชูหนึ่งฟองสูงๆแบบนี้นะคะ อ่า ได้ไหมคะ เลขอะไรคะ เลข เลขอะไรคะ ตอบดังๆ เลขสอง ไม่สวย ไม่สวย อ่า เลขสองก็ชูขึ้นมาสองฟองแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ อ่า ครูพาช่วยหมูแจกตะกร้าหน่อย
อ่า ไหนใครเก็บเท้าชุบเตรียมพร้อม
เดี๋ยวแม่ไก่กำลังมองอยู่นะคะแม่ไก่แอบมองนะคะ
อ๋อ ไข่เรียบร้อยนะ
เก็บเท้าก่อน
อ้า
เก็บเท้าก่อน
ว
เด็กๆไม่เล่นตั้งใจนะคะ
วางไว้ข้างหน้าก่อนนะอ่ะพี่เชอร์เก็บเท้ายังวางไว้ข้างหน้าก่อนนะของขวัญเก็บเท้าให้ชุบเออ
พ่อหนูมีไหมอ่ะ
น้องรันต้องรอคอยค่ะ รอคอยเหมือนเพื่อน
เก็บเท้าชุบ
เราต้องรอคอยเหมือนเพื่อน
ร้อนไม่เก็บเท้าใช่ไหม
โอเค
นั่ง
ยอดเยี่ยมชื่นชมนะ เรารอคอยเหมือนเพื่อน
เอาวางไว้ข้างหน้าก่อน
ครูหมูไม่มีไข่ ไข่หมด
ว่าว่า
เอาละทีนี้นะคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ฮะ วุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะร้องเพลงกันนะคะ
ใครใคร
ถ้าครูหมูร้องเพลงแม่ไก่ออกไข่วันละฟองนะเด็กๆ ถ้าครูหมูบอกแม่ไก่ออกไข่วันละฟ งหนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองเด็กก็ชูขึ้นมานะคะพร้อมยังคะเอาเก็บใส่เท้าก่อน
ของเล่นไม่ดี
เอามือวางที่ตัก
วางไว้ข้างล่างก่อน
ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ
น้องรันวางไว้ข้างล่างก่อน
เด็กๆกติกาค่ะเด็กๆต้องเก็บรักษาไข่ให้ดีนะคะเอาไข่ใส่ตะกร้าไว้ก่อนอย่าเพิ่งหยิบขึ้นมานะไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะ
น้องรันวางไว้ข้างล่างก่อนน้องรัน
ชำรุดเสียหายนะคะ อ่ะพร้อม
วางไว้ข้างล่าง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
เอาเอาหนูก่อน
ไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
วาง
หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองอ่ะหนึ่งฟองแค่ไหนไหนชูให้ครูหมูดูหน่อย
เอาชู ชู หนึ่งฟอ
ไหนขอดู
ง หนึ่งฟองน้องรันเลขหนึ่ง
ขอดูใกล้ๆค่ะแม่ไก่มาแล้วค่ะกระตักกระตักกระตักขอดูขอดูกระตัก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 
ไหนชูหน่อยเร็วชูหน่อยเร็ว
แล้วชูหนึ่งฟอง
อ่ะชูสู
ขอถ่ายรูปหน่อย
ง อ่ะหนึ่งฟองหนึ่งฟองแค่ไหนชูขึ้นมาหน่อย
น้องรัน เอ อเชอเชอชูสูงสูง
สู ง ชูสูงสูงเลย
น้องรันชู น้องรัน
ชูหน่อยหนึ่งฟองโหเยี่ยม
อ่ะได้หนึ่ง
เออ
มาก
ฟองชูสูงสูงชูสูงสูงเลย
ฟอง
อ่ะพร้อมนะ
อ้าวหนึ่งฟองกิ้งกุ๊ก
ทีนี้ แม่ไก่ก็บอกว่าได้ไข่หนึ่งฟองแล้วเด็กๆเก็บไข่ใส่ตะกร้าเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะเก็บค่ะ
เอาไข่ใส่ตะกร้าเหมือนเดิมนะ อ๋อวันที่สองนะคะอ่ะแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
ไข่วันละ
สองวัน
วัน
ได้ไข่สองฟองอ่ะสองฟองแค่ไหน
ได้ไข่สองฟอง อ่า
ดูหน่อย
สองฟองแค่ไหนคะ
ชูสองอาจจะ
อาคิมสองฟองแล้วคิมเองด้วย
อ่ะสองอ่าชูนะสองเล
คิม คิมหยิบขึ้นมาสอง
ย เขาฟางสองฟองเชอเล็กสองอ่า
ไหนสอง หยิบสอง
น้องรันสอง
สองฟอง
อ่าชูสองเลย
สอง
ฉี่เล็บ
น่า
อ่ะโอเคค่ะ
มา อ่ะของขวัญสองแค่ไหนลูกหยิบขึ้นมาสองค่ะ อ่ะหยิบขึ้นมาสอง ชูสูงสูงเลยใครได้แล้วเยี่ยมยอดน็อตอ่า น็อตมือหก
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เออ อะไรนี่อะไรนี่
ได้ชู
นี่ชูสองเล
ได้ได้สองฟอง
ย
ไม่ไม่ไม่เยอะไหนลานลานกับเชอถ่ายสองฟองหน่อยเร็ว
อ่ะ ค่ะ อ่ะชูสองค่ะชูสองค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยชูหน่อยชูสองฟองเร็ว
อ่ะ สองน้องรันสอง
ชูสูงสูงเลยนะคะ
สูงเลย
อ่ะชูสูงสูงเลยค่
เยี่ยม
สองฟอง
ะ
เด็กๆรักษาไข่อย่าให้กิ้งหายไปนะ
นะอเล็ก
เอาชูหน่อยเร็ว
น้องรันสองฟองเออ
เอา
อ่ะชูไว้นะ
ของเพื่อนนะคะพี่เก่งขอนะอันนี้ของเพื่อน
อเล็กนั่งลูก
น้องลานรักษาไข่อย่าให้มันกิ้งออกจาก
อเล็กไม่เล่น
เด็กๆดูแลไข่ของเด็กๆดีๆนะคะ
อ่า
หมู่ให้อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆเก็บไข่ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อนถ้าไข่ของเด็กๆพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วครูถึงจะบอกตัวเลขนะคะอ่ะ รอบนี้ให้เช่วยตอบตัวเลขดังๆนะคุณหมูชูขึ้นคุณหมูจะไม่บอกแล้ว ให้เด็กๆพูดเองนะคะ แล้วก็หยิบไข่เองนะคะ ตกลงไหมคะอ้าวพร้อม อ่ะแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
อุ้ย
เท่าไหร่คะเนี่ยเลขอะไรคะ
โอ้
เลขอะไรคะ ตอบดังๆแล้วเลขอะไรคะ
เลขอะไร
เธอเลขอะไรคะ เลขอะไรเธอพูดเลขอะไร
ชูหนึ่ง
เลขอะไรคะ
ชูหนึ่ง
เด็กๆบอกคุณหมูหน่อยเร็วอ่ะ อ่ะหยิบขึ้นมาเร็
หนึ่
ว เท่าไหน
ง
เลข
อ่ะเลขหนึ่งหยิบขึ้นมาค่ะ
เด็กๆเลขอะไรคะ
หยิบขึ้นมาเลย เลขอะไรคะ
น็อตเลขอะไรลูก
น็อตเลขอะไร อ่ะหยิบขึ้นมา
อ่ะชูไว้
บอลเลขอะไรคะ
ชูไว้เร็ว ชื่ออะไรนะเบลย่าเบล
เลขหนึ่ง
อ่ะเบลย่าชูไว้ชูไว้รันชูไว้หน่อยเร็วถ่ายรูป
อ่ะเอาของเลขอะไรคะ
อ่ะเลขหนึ่งหนึ่ง
อ่ะหยิบกี่ฟองคะ
อเล็กชู
อ่ะเลขอะไรคะ
ตอนนี้ไข่กิ้งไปหมดแล้ว
หยิบกี่ฟองคะ เลขอะไรคะ
ไข่กิ้งเข้าห้องแล้วอเล็กขับรถอย่างเดียวเลยลูก
เลขอะไรคะ
อ่าเล็กเล็ก
ร้านนี้เลขอะไร เลขหนึ่งเลขอะไรคะ
เบลย่าของเบลย่า
เลขหนึ่งหยิบกี่ฟองคะ
ชูหน่อยสิ
เลขอะไรคะ
ใครหายไปอีก
เลข
เลขชูหนึ่ง
รันดูหน่อยเร็ว
หนึ่ง
เบลย่าชูหน่อยชูหนึ่งหน่อยเร็วพี่ต้าพี่ต้าชูหน่อยเร็ว
วางหนึ่งอ่ามีหนึ่งใช่ไหมชูหนึ่งเลข
พุทธพุทธเอพุทธมานั่ง
อ่า
หนึ่งอ่าชูหนึ่ง
เยี่ยมยอด เบลย่าอ่ะอ่ะรันชูสูงสูง เอาคุณหมูเก็บไว้
รันชูสูงสูงว่าหนึ่
พี่ถ่ายรูปหน่อย
งอ่า
เย้
อ่ารอบสุดท้ายแล้วนะ อ่ะแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง
ของใครหายไป
ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน วันที่เท่าไหร่ละ
อ๋อ
แล้วตอบเลยเร็ว
ฉี่
เดี๋ยวจะให้ของขวัญแม่นะช่วยตอบดังๆเร็ว
ใครบอก
เลขอะไรเลขอะไรอ๋อเลขสองใช่ไหมได้ยินแล้วดีใจจังเลย อ่ะหยิบไข่ขึ้นมา กี่ฟองอ่ะหยิบให้คุณหมูดู
นี่ไปเห็นจริง
หยิบให้คุณหมูดู หมูไปดูใกล้ๆค่ะ อ่ะโพสหยิบให้คุณหมูดูคุณเลขอะไรครับ หยิบสองฟองให้คุณหมูดูหน่อยเร็วหยิบให้ดูหน่อย ชูสูงๆเลย
อ่าอันนี้
ไหนคุณหมูไปดูใกล้ๆค่ะ
สองใช่แล้ว
เมย่าหยิบสองฟอง น้องด้าหยิบให้คุณหมูดูสองฟอง อ่ะพี่ต้าหยิบได้ชูสูงๆยอดเยี่ยมเลยพี่ต้าเก่งมากครับ
สองสองฟอง
โอเค น้องเชอ
ได้ชูหน่อย
สองฟองแค่ไหน
ไหนใครชูสองฟองนะถ่ายรูปนะ
โอ้โหชูให้คุณหมูดูสูงๆเล
ถ่ายรูปหล่อๆเลยนะ
ย แล้วของอีกฟ ไหนสองฟอง ไม่เป็นไรเจ้าของหยิบ
อ่ะโอ้โห อันนี้
หยิบตรงนี้ได้สองฟอง
ฟอง
กีตาร์ชูสองฟอง
ได้
สองฟอง
หน่อยเร็วเบลย่าด้วย
เอาฟอนหยิบอ่ะน้องหยิบลูก
รันชูสองฟองหน่อยโอ้โหเจด้ายอดเยี่ยม
อันนี้อันนี้ชูสองฟอง
ชูขึ้นมาสองฟองค่ะ
เลยไหนชูสองฟองให้ดูหน่อย
สอง
โอ้สองฟองอยู่ไหนสองฟอง
เอออ่ะคุณหมูคนนี้สองฟองแล้ว
อ๋อไหนชูซิไหนชูอเล็ก
หมูมองไม่เห็น อ่ะหยิบขึ้นมาสองฟองชู
โอเค
ชูสูงสูงเลย
พี่รันชูสองฟองกีตาร์ชูสองฟองหน่อยแล้ว
กินเลยเหรอ กินแล้วนะ
อ่ะชูสูงสูง
กีตาร์ชูสองฟอง สูงแบบเมื่อกี้
พูดไม่เหลือเลยนะ
ฟอง
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
เบลย่าชูสองฟอง
โอ้คุณหมูสิคุณหมูจะชูปั้นเลย ไข่แตกหมดแล้ว
อ่ะเด็กๆขาวันนี้หรรษามากเลยนะ
ไม่ไม่ได้ชูจับไว้จับไว้
เด็กๆ
ชู
ชูช่วยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะคุณหมูจะให้เด็กนะคะเก็บไข่ใส่ในตะกร้าค่ะแล้วเดี๋ยวเอามาเทในกล่องให้คุณหมูนะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเล่นกันใหม่นะคะ
โอ้นั่นไงของมา
เด็กๆต่อแถวมาแล้วเอาไข่มาใส่ในกล่องให้
โอ้โหเต็มเลย
อ่ะเก็บให้นะคะ
อ่ะอาจจะแถว
เข้าแถวเก็บ
เก็บเร็วเข้าแถวเก็บ
อ่า อ่ะใส่ใส่เทเองค่ะแล้วก็ตะกร้าซ้อนให้คุณหมูด้วยค่ะ
เก็บเร็วเก็บเร็ว
โอ้ไข่แตกหมดแล้ว วางเบาๆค่ะวางเบาๆไม่โยนนะคะเราไม่โยนนะคะเราวางเบาๆค่ะชื่นชมเด็กๆที่ต่อแถวมาเก็บนะคะ ไป
ขอบคุณนะคะ
ไปจ้ะไป
กีตาร์ไปเก็บแล้ว
ความ
อ่าเกมน้องรานไปนั่งที่บ้านน้องราน
เอ๋ ของขวัญเหรอ
โอเค
ต้องปิดฝาให้ด้วย
หัว
อเล็กมาเก็บครับอเล็กมา
โอเคน้องไปเก็บค่ะอ้าวค่ะ
เบลย่าไป
เจด้านั่งไหนลูก
เก็บแล้ว
อ่าเด็กๆนั่งลงที่บ้านตัวเอง
เราเก็บแล้ว
ไม่แย่
เจนี่กินไข่ยัง
ไม่
อะไรนี่สิดา
อ่ามา นั่งที่บ้านสินั่งที่บ้าน
ฟอนฟอนอย่าไปแพ้อีกลูกไม่ไหล
นั่งดีดี
นะฟอนนั่งอีก
นั่งดีดีถ้านั่งแล้วให้ปรบมือถ้านั่งแล้วให้ปรบมืออ่าชื่นชมค่ะอ๋อพุทธจะช่วยคุณหมูไม่เป็นไรชื่นชมค่ะอ่านะคะเด็กๆค่ะ
โอ้ยเก็บแล้ว แล้ว
หมูเก็บตรงนี้นะคะ
เรนนี่นั่งยังคะ
ขึ้นมานะเดี๋ยวทบทวนนิดนึง
นั่งแล้วค่ะ
นี่วันนี้คุณหมูพาเด็กๆนะคะ รู้เรียนรู้ค่าจำนวนหนึ่งถึงสองนะคะผ่านการหยิบไข่ในตะกร้าใช่ไหมคะเออ เมื่อกี้คุณหมูสังเกตขณะทำกิจกรรมนะมีเด็กบางคนก็ทำได้ดีมากเลยนะแต่บางคนก็ยังเล่นไม่เป็นไรเพราะว่าไข่มันเป็นของเล่นเนาะมันไม่ใช่ไข่จริงๆมันเด้งได้เด็กก็อาจจะสนุกใช่ไหมล่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมูจะค่อยๆฝึกเด็กๆนะคะอาจจะต้องทำเป็นกลุ่มย่อย นะคะห้าคนเรียกมาห้าคนแล้วทำให้คุณหมูดูนะคะพออยู่ในกลุ่มใหญ่เด็กก็สนุกกันใหญ่ไข่กระเด็นคุณหมูก็สนุกด้วยนะคุณหมูเห็นคุณหมูก็แอบขำเหมือนกันนะคะ ไม่ไม่ไม่ดุไม่ดุไม่ว่ากันเราค่อยๆฝึกนะวันนี้ชื่นชมนะคะ
ทันเหรอ
เด็กๆหันไปขอบคุณครูปุ๋มกับคุณครูเหน่งข้างหลังนะคะ
ทันเหรอลูก
ขอ คุณค่ะ ครูอุ๋มครูเน่งค่ะ
เอาไงจ๊ะ
เดี๋ยวไปทานข้าวนะคะลูก เดี๋ยวเราใส่ข้าวกันเพื่อนไปนะคะ
เด็กๆค่ะ
มันต้องเป็นกลุ่มย่อยนะลูกเน่งต้องเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มเล็กๆเพราะมันเข้าฐานมันจะเป็นกลุ่มเล็ก
ไข่มันอาจจะไม่ ไข่มันอาจจะไม่เหมาะกับ
ค่ะ มันเป็นของเล่นค่ะมันเล็ก